ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น เกิดขึ้นจากการผลักดันของกลุ่มผู้ปกครองเด็กออทิสติกในเขตเทศบาลนครขอนแก่นที่รวมกลุ่มกันนำเสนอโครงการก่อตั้งศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นผ่านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นไปยังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จนได้รับการอนุมัติจัดตั้งขึ้นในปี 2548 ภายใต้ชื่อบ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติก ต่อมาในปี 2551 ย้ายสถานที่มายังที่ตั้งปัจจุบัน ก่อสร้างที่ทำการใหม่ด้วยงบประมาณ 16 ล้านบาทเศษ บนเนื้อที่ 1.5 ไร่ และเปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น สังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงวางศิลาฤกษ์ในการก่อสร้างอาคารศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น หลังจากนั้นได้มีกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ ศูนย์บริการบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น จึงได้ย้ายมาสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และเปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันมีอัตรากำลัง 23 คน แบ่งเป็นข้าราชการ 2 คน พนักงานราชการ 3 คน และจ้างเหมาบริการตำแหน่งต่างๆ รวม 18 คน ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกให้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ ส่งเสริมศักยภาพด้านอาชีพแก่บุคคลออทิสติก เป็นศูนย์สาธิตให้คำปรึกษา ด้านการดูแลและการฝึกบุคคลออทิสติกแก่ครอบครัว องค์กร เครือข่าย และบุคคลทั่วไป รวมทั้งการสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการพัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติก โดยให้บริการดูแลและพัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกทั้งชายและหญิงอายุตั้งแต่ 12-25 ปี ในรูปแบบเช้ามาเย็นกลับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยมีผู้ปกครองมารับส่ง ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมีผู้มารับบริการในสถาบันรวม 32 คน และผู้รับบริการแบบรับคำปรึกษาจำนวนรวม 30 คน ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะและเสริมสร้างการเรียนรู้การใช้ชีวิตประจำวันแก่บุคคลออทิสติก โดยมุ่งเน้นการฝึกทักษะ 6 ด้านดังนี้ 1. ทักษะการดำรงชีวิต เป็นการฝึกการทำกิจวัตรในชีวิตประจำวัน ได้แก่ ล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ การสวมใส่เสื้อผ้า การทำความสะอาดสถานที่ ล้างจาน ซักผ้า และการประกอบอาหารอย่างง่าย 2. ทักษะด้านบุคลิกภาพและสังคม เป็นการฝึกทักษะด้านการสบตา การยิ้ม การมีส่วนร่วม การฟัง การสนทนาต่อเนื่อง การเข้าใจผู้อื่น และการตอบสนองทางอารมณ์ที่เหมาะสม รวมถึงการนำบุคคลออทิสติกออกสู่สังคม โดยการพาไปทัศนศึกษานอกสถานที่เพื่อเรียนรู้การรอคอย กฎ กติกา มารยาททางสังคม ทั้งนี้เพื่อดึงบุคคลออทิสติกออกจากโลกส่วนตัวสู่สังคมภายนอก 3. ทักษะด้านการสื่อสาร เนื่องจากบุคคลออทิสติกมีอายุเกินเกณฑ์ในการฝึกพูด ฉะนั้นจึงเน้นในการฝึกเพื่อสื่อความหมายแทน โดยฝึกการรับรู้ผ่านการมองเห็น โปรแกรมแลกเปลี่ยนภาพเพื่อการสื่อสารในการดำรงชีวิต 4. ทักษะด้านสันทนาการและสุนทรียศิลป์ เป็นการฝึกทักษะโดยการนำศิลปะมาใช้ในการฝึกสมาธิ การเรียนรู้เรื่องสี เพื่อลดภาวะเรื่องอารมณ์ลง ตลอดจนการนำกิจกรรมนันทนาการมาพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ 5. ทักษะการเตรียมความพร้อมด้านอาชีพ เป็นการฝึกทักษะผ่านกิจกรรมด้านการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ การปลูกต้นอ่อนทานตะวัน การปลูกผักไฮโดรโปนิก การเลี้ยงจิ้งหรีด เพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ ฝึกสมาธิ ฝึกการฟังคำสั่ง นอกจากนี้ยังต่อยอดไปสู่ผู้ปกครองให้นำไปเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ และเป็นการสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วย 6. ทักษะการดำรงชีวิตที่บ้านและชุมชน เป็นการติดตามกลุ่มเป้าหมาย เพื่อกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ชุมชน และสังคม โดยมีการประเมินผลร่วมกันระหว่างศูนย์กับครอบครัว เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาในการฝึกทักษะต่อไปในปีงบประมาณ 2560 ได้รับอนุมัติจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้ดำเนินโครงการพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน บ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกในชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายในระยะนำร่องจำนวน 5 คน ใช้ชีวิตอยู่ภายในศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นตลอด 24 ชั่วโมง โดยได้รับการฝึกทักษะอย่างเข้มข้น นอกจากภารกิจในการดูแลและฝึกทักษะบุคคลออทิสติกที่อยู่ในความดูแลแล้ว ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ยังได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและญาติผู้ดูแลบุคคลออทิสติกและร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันบุคลากรภายในศูนย์ยังได้รับการอบรม ฝึกทักษะและเรียนรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลอย่างต่อเนื่อง สามารถเป็นวิทยากรแนะนำให้ความรู้แก่ชุมชนและประชาชนทั่วไปได้ ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่ตั้งใจทำงานโดยมีเป้าหมายร่วมกันให้บุคคลออทิสติกได้รับการพัฒนาทั้งทักษะในทุกด้าน ควบคู่กับการบูรณาการกับหน่วยงานภายนอก สร้างองค์ความรู้สู่การพัฒนาให้ก้าวทันเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามวิสัยทัศน์ขององค์กรที่ว่าเป็นองค์กรที่บูรณาการงานด้านการพัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกสู่ความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีในสังคม แม้ว่าในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุของโรคออทิสติกที่ชัดเจน และยังไม่มีวิธีการดูแลรักษาที่จำเพาะเจาะจงให้หายขาดได้ แต่ด้วยความก้าวหน้าทางด้านวิชาการที่มีข้อมูลใหม่มาเพิ่มเติมตลอดเวลา ผนวกกับการเอาใจใส่ดูแลจากบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และเข้าใจทักษะกระตุ้นพัฒนาการ เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในการพัฒนาเด็กออทิสติกให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีทักษะสามารถดำรงชีวิตให้อยู่ในสังคมได้ด้วยตนเอง สู่ความเป็นปกติมากยิ่งขึ้น ถือเป็นความสำเร็จและเป้าหมายสำคัญของศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่น